ครับผมนายวุฒิศักดิ์บริสุทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ครับบ้านวังหลวง ประธานโครงการกองทุนกขคจครับ หมู่บ้านวังหลวง ครัวเรือนป่าไม้ ก็จะเสนอทำโครงการเดี๋ยวจะนำเข้าในที่ประชุม เพื่อกรรมการพิจารณาโครงการต่อไปครับ
การทำสัญญาครับจะมีการทำด้วยกัน3ชุด ซึ่งจะมี1แบบเสนอโครงการ2แบบขอยืมเงินทุน3แบบสัญญายืมเงินครัวเรือนป่าไม้4แบบรับเงินยืมของครัวเรือนป่าไม้ครับ
หลังจากทำสัญญาเงินยืมของเงินกองทุนกขคจ ของครัวเรือนเป้าหมายจะมีการทำเกี่ยวกับการเงินก็มี1ทะเบียนกลุ่มลูกหนี้ให้เป็นปัจจุบัน2ทะเบียนกลุ่มเงินฝากของธนาคารให้เป็นปัจจุบัน
ระยะการ คืนเงินของโครงการกขคจ กำหนดให้ว่า3 ปี แบ่งเป็น5 งวด งวดแรกก็ระยะเวลา1 ปีต่อส่งงวดที่1ซึ่งพอหลังจากนั้นก็6 เดือน6 เดือน2 ปีก็4 งวดรวมกับปีที่1ก็เป็น5 งวด
เรื่องหนี้เสียนะครับ ของหมู่บ้านก็เคยมีครับ แต่เราก็ใช้วิธีไกล่เกลี่ยเข้าห้าสมาชิกนะครับทำกรรมการ เดี๋ยวประชุม ห้าความที่ว่าจุดลงตัวของที่เราแก้ไขปัญหาได้กับความสามารถพ้นได้เท่าไร เราก็เรียกเข้ามานั่งคุยกรรมการ คนที่ว่าเขาเป็นหนี้ มาปรึกษาว่า ใช้ความสามารถตรงไหนได้มั่งที่ว่าเขาคิดว่าเขาส่งได้ งวดหนึ่งสัก300 500 400ก็ว่าไป ขอให้เขาส่งไปก่อนอย่าว่าไม่ต้องส่ง อาจจะ500ส่งรัก200ไปก่อนแต่เราก็เก็บ ไปตามงวดจนว่าจนครบ คือว่า ก็เราทำได้นะครับก็แก้ได้ไปเรื่อยๆแต่จนสุดท้ายเขาก็ส่งได้จนเป็นปกติครับจนว่าหลุดหมดนะครับ